จ้าก่อน
จ้าก่อนจ้าสวยลูกจ้า
สวัสดีจ้าก่อนเร็ว
สวัสดีก่อน
ขี้โกงแล้วขี้โกงแล้ว
จ้าก่อน
ขี้โกงแล้ว
น้อง
จ้า
จ้าสวยหรือยังคะ
พลอย
โน
เออ่
นโอ้โหสวยจังเลย จ้า
น้องเนท
เออ ฮึดนั่น
อืม
เพื่อนแม่นั่งอดสอดเพื่อน
อืม
น่าเห็นนะ
อืมอืม
เออเออ เออบายบาย
บ๊ายบาย
บายบายค่ะ
อืมพ่อบ่คือนอนมียาเลยบายบายเลย
เอ้ ย อยู่กับพ่อแล้วอยู่กับพ่อแล้ว
อืมอืม
นั่งลงลูกขึ้นไปนั่งเออนั่งนั่งนั่ง
เออนะอืมบาทนี่ ลึงแล้วบาทนี่
นั่ง
ก็อยู่กันน้องกันจักมือกันเนาะ
เออ
อืม
เออ
ถ้าไม่เอาหนูมานี่หนูก็จะไปเริ่มต้นใหม่ที่
ตะอาเอา ตะไอตะ
อย่างเงี้ยแห้งเด้อเรียมเรียม
ไอ
เรียน
เหลี่ยมนะเหลี่ยม
อันนี้ยังคมคมบน
ตะไอ
นั่งลงขึ้นไปแล้วนั่งลงนะคะ
เออไม่ไม่ได้ยายตีให้ฮึดนี่ตีไปแล้วไปแล้ววิ่งไปแล้วนุ่นโอ้เนี่ย
เออ
<laughs> เก่งจังเลยโอ้โอ้ตรงไหนลูกตรงไหนโอ้ยายเป่าให้โอ้เป่าก่อนนะ
นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงเออ
มามาใส่พ่อเลย
ความสุขได้พี่น้อง เกิด คนนั้นยังไม่ออกฤทธิ์นะคะ
หืม
ว่าผู้นี้ตื่นที่หลังนี่ พี่พี่เพชรจะตื่นก่อนตลอดแล้วก็จะนอนก่อน
อย่าขึ้นนะลูกนั่งนั่งนั่งเออ
ข้าง เขาข้างข้างไปละ
เอ
พี่พี่พลอยจะเป็นคนแบบ
อ
นอนตื่นแล้วก็บ่งอแงก็นอนได้อีกมันตื่นแล้วก็นอนได้อีกคือเอา
โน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 ไม่
ว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดตาม
แม่จ๋า
เวลาพ่อแม่มีงานที่กรุงเทพน้องก็จะมาที่นี่
เออแม่ ไป
ถ้าเวลามีงานอยู่ขอนแก่นบ้านเฮาบ้าน
เออแม่จ๋า
สารคามก็สิไป
เออ
เพราะว่าน้องเป็นคนหลายบ้าน น้องเป็นคนสามบ้าน
มาหลายเจ้ากินเขาวไรเงี้ย
อืมอืมมาหลายเจ้า เออนะ
ใครตัวไปพุ่นก็ว่าพุ่นป้อนมาแล้วล่ะตีนี่ก็บ่เฮ็ดดอกตี
ท้องห้องจอกจอก
ยังบ่ได้กินจักบ้าน เขาป้อนมาแล้วตี
มาหลายเจ้ากินเขาวไรเงี้ย
แม่
อืม
แวบแวบสิ เพลงหยัง
ได้จุ
อุ้ย
อุ้ยอะไรอะไรหล่นลงมานั่นอะไรนั่น
แม่แตนนี่แม่แตนหนีมาดิ
นี่หยังแม่
อุ้ย
อะไร
เสียงใครมา
อะไรหล่นลงมาอะไร
อะไรอะไรอะไรกำลังมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่จ๋า
ฮะ เฮ้ยใครมาใครมา หนึ่งลุ้นกันลุ้นกัน
เอ้า
หนึ่ง
เรียกแม่จ๋าเรียกไปขึ้นไป
ฮะ
เอ้า
กำลังส่องดู
ซองเบิ่งแบบนี้แบบนี้ได้ยินเสียงอยู่
ได้ยินบ่เขาซองเบิ่งอยู่ทางล่างพี่นะ
เออ
แม่จ๋า
แม่จ๋าเรียกแม่ดิ
แม่จ๋าอยู่ไหน
เรียกเขาซองพ่อบอกพ่อบอกอยู่นี่แม่
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ยิ้มใจเลยแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยยิ้มใส่แล้ว
แล้วเห็นแม่แล้วแล้ว
เดี๋ยวให้แม่แต่งตัวก่อนเรียบร้อยนะ
ลอยนี่นะลูกไม่ขึ้นเด้
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นนั่งลงนั่งลง
นั่งรอนั่งรอ
แม่แต่งตัวเรียบร้อยก่อน
นั่งรอนั่ง
นั่ง
น้ำลงมานะค
รอ
นั่งเดี๋ยวลงมานั่งลง
ะ
นั่งตรงนั้นแหละลูกนั่งตรงนั้นแหละเออนั่งลง
เออเออนั่งลงนั่งรอนั่งรอลูกนั่งรอ
มาแล้ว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 
นั่งรอนะคะ อุ้ย อุ้ย ว้าย
มาแล้ว
ว้ายว้ายไม่อาบน้ำอ่ะว้าย
เอาไปกวนเขาเออเอาไปกวนเขา
ว้าย แม่ไปกวนเลยไปจกดังเลยไป
เอาเอาเอาไป
แม
ลงไป
่